ตอนตระกูลหมิงสะท้าน เมื่อทราบว่าเป็นข่าวลือยังแตกตื่นลนลานอันใดหมิงเหล่าไทจินกล่าวอย่างโกรธแค้นซุ้มเสียงกลายเป็นแหลมเล็กคล้ายมีมีดปลายแหลมขูดใส่ผิวเคลือบก็มิปานอีไหนไหนคำเรียกอนุภรรยาของบิดาที่นั่งอยู่ข้างกายนางสั่นสะท้านรีบนั่งอย่างสงบเสงี่ยมไม่กล้ากล่าวมากความหมิงเหล่าไทจินมีนิสัยหึงหวงดังนั้นครั้งกนูนหมิงเหลาแหย่จือเพียงตกแต่งอนุภรรยาสามนางตอนนี้บุคคลรุ่นนี้คงเหลือสตรีสองนางดีที่ตระกูลหมิงให้กำเนิดบุรุษมากมายไม่นับเชื้อซีเฟยซึ่งตอนนี้กำลังดื่มสุราในเหลาเจียงหนันเจียอีกสองบ้านให้กำเนิดบุตรชายหกคนหมิงชิงตาเป็นบุตรคนโตของบ้านใหญ่ตอนนี้เป็นประมุขตระกูลหมิงส่วนหมิงซันแหย่กับซือแหย่เกิดจากอีไหนๆท่านนี้คนทั้งสองเห็นมารดาถูกหมิงเหล่าไทจินขู่คำรามใส่ล้วนเกิดความคับข้องใจแต่ว่าหมิงเหล่าไทจินสะสมบารมีไว้ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่กล้าโต้แย้งอันใดหมิงชิงตาในฐานะบุตรคนโตของบ้านใหญ่ย่อมต้องกล่าวไก่เกลี่ยอยู่หลายคำมิคาดหมิงเหล่าไทจินกลับไม่ไว้หน้าประมุขในนามผู้นี้กล่าวเสียงเย็นชาว่าล้วนจดจำให้ดีเหล่าซีอันดับเจ็ดของตระกูลหมิงตายตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนแล้วตอนนี้ในเมืองซูโจวปรากฏเตี้ยตังเจียผู้ดูแลกิจการแซ่เซี่ยอะไรนั่นอาศัยข่าวลือเมื่อสิบกว่าปีก่อนมาก่อวอร์ดตระกูลหมิงเราจะไม่ปล่อยปละละเว้นมันหมิงชิงตาถูกยันกลับมาใบหน้ายังประดับด้วยรอยยิ้มกล่าวว่าท่านแม่ข่าวลืออันเหลวไหลเช่นนี้ย่อมไม่มีคนยอมเชื่อแต่หากว่าราชสำนักยอมเชื่อจะทำอย่างไรคำพูดนี้บอกกล่าวตรงๆเชียซีเฟยเป็นเบี้ยของฟั่นเสียนตอนนี้ฟั่นเสียนเป็นตัวแทนของขุมกำลังราชสำนักคิดอาศัยโอกาสนี้ยึดทรัพย์สินอันมหาศาลของตระกูลหมิงโดยไม่ต้องสูญเสียชีวิตเลือดเนื้อจึงเป็นสถานการณ์อันล่อแหลมหมิงเหล่าไทจินกระพริบตาที่ขุ่นมัวกล่าวว่าขุนนางแซ่ฟ้านนั้นบอกว่าใช่ก็ใช่ราชสำนักไม่ถือเหตุผลหรือหมิงชิงตาคุ้นคิดราชสำนักไหนเลยเคยถือเหตุผลเพียงแต่การก่อนราชสำนักยืนอยู่ฝ่ายตระกูลหมิงตอนนี้ราชสำนักเกิดความแตกแยกภายในเกรงว่าไม่อาจยกอ้างเหตุผลได้มันฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าขอท่านแม่โปรดชี้แนะเชื้อซีเฟยมาด้วยสภาวะอันดุร้ายดูจากการประมูลในวันนี้แสดงว่ามีเงินหนาทั้งได้รับการสนับสนุนจากใต้เท้าผู้แทนพระองค์ตระกูลหมิงควรรับมืออย่างไรต้องให้หมิงเหล่าไทจินกำหนดวิธีการออกมาซึ่งความจริงในใจหมิงเหล่าไทจินไม่แน่ว่าจะมีเหตุผลอย่างเต็มปากเต็มคำนางไม่ตอบคำหมิงชิงตาเพียงกวาดมองเหล่าต้าแหย่นายใหญ่ของตระกูลกล่าวเสียงเย็นชาว่า ตอนนี้สภาพต่างกับปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เราใช้หนังสือแจ้งต่อพวกท่านที่มีศักดิ์เป็นอาให้พวกท่านเรียบๆร้อยๆกว่านี้วันนี้เราผู้เฒ่าขอเน้นย้ำอีกเที่ยวหนึ่งช่วงเวลานี้พวกท่านอย่าได้สร้างปัญหาให้กับตระกูลหมิงคิดจูงนกก็จูงในบ้านทั้งขับไล่เหล่าชายฉกรรจ์ที่รู้จักแต่ปั้มเหวี่ยงออกจากสวนอุทยานให้หมดสิ้นนางกล่าวย้ำว่ายังมีเรื่องนี้ห้ามมิให้ผู้ใดเผยแพร่ออกไปหากเราได้ยินว่าผู้ใดปากพล่อยระวังเราจะตัดลิ้นของพวกเจ้าออกมานางกล่าวอย่างเร่งร้อนและโกรธแค้นสุดท้ายต้องไอออกมาหญิงรับใช้ที่ด้านหลังรีบทุบหลังให้กับนางเบาๆหลานคนโตหมิงหนันสือก็ยื่นส่งถ้วยชาให้อย่างนอบน้อมเหล่าต้าแย่ตระกูลหมิงที่ลานตึกพากันน้อมกายลงไม่กล้าขัดคำสั่งของหมิงเหล่าไทจินหมิงชิงตากวาดมองมารดาชราแวบหนึ่งคิดกล่าวแต่แล้วก้ำกลืนไว้หมิงเหล่าไทจินแค่นหัวร่อในใจบุตรชายของตัวเองผู้นี้กระทำการใดขาดการตัดสินใจต้องให้ตนเองประพฤติเป็นคนร้ายนางจิบชาคำหนึ่งแล้วกล่าวพวกนี้เป็นการประมูลวันที่สองพวกท่านก็ทราบว่าใต้เท้าผู้แทนพระองค์มุ่งเป้ามาที่ตระกูลเราสินค้าหลังจากนี้อีกแปดรายการแบ่งเป็นสองมัดดูถ้าต้องเสนอราคามากกว่าปีก่อนเพียงเวลาชั่วข้ามคืนหากให้ร้านค้าเงินออกตั๋วให้เกรงว่าไม่ทันการตอนนี้พวกเจ้ากลับไปรวบรวมเงินส่วนตัวในห้องอีกสักครู่ส่งไปที่ห้องบัญชีคำพูดพอกล่าวหมิงต้าแหย่ตระกูลหมิงที่ลานตึกล้วนอ้าปากค้างมิให้ตนเองจูงนกเล่นปั้มเหวี่ยงยังสามารถสะกดกันได้แต่ว่ายังให้ตนเองนำเงินส่วนตัวอันน้อยนิดถมใส่กองกลางการเปิดประมูลของทุกปีทางบ้านล้วนเตรียมเงินพร้อมสรรพหากว่าสินค้าอีกแปดรายการมีราคาสูงเกินไปก็ไม่ต้องแย่งชิงไหนต้องเสี่ยงชีวิตถึงเพียงนี้ต้าแหย่เหล่านี้ล้วนคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดทั้งไม่มีสิทธิ์ในการสืบทอดกิจการเพียงรู้จักแต่เสพสุขไหนเลยล่วงรู้เบื้องหลังการประมูลของราชสำนักว่าเป็นการประลองกำลังของกลุ่มต่างๆในราชสำนักพอฟังวาจาหมิงเหล่าไทจินจึงไม่คิดรับปากหมิงริ้วแหย่นายที่หกแซ่หมิงอายุอ่อนกว่าปกติชมชอบปั้มเหวียงมีกำลังขวัญมากกว่าจึงปลุกปลอบจิตใจกล่าวว่าท่านแม่พวกเราเหล่าพี่น้องไม่อาจเข้าร่วมการค้าของตระกูลเพียงแค่รับเงินทุกเดือนแต่ละคนมีครอบครัวต้องดูแลต่อให้เก็บเงินส่วนตัวไว้หากให้ถมเงินอันน้อยนิดนี้ลงไปก็ไม่มีประโยชน์อันใดมิสู้ไม่ทันกล่าวจบถ้วยชาใบหนึ่งก็ลอยวืดมาตกแตกที่เบื้องหน้ามันบังเกิดเป็นเสียงดังสดใส หมิงริ้วแหย่สะดุ้งเฮือกร่างสั่นสะท้านขึ้นมามองดูสีหน้าของหมิงเหล่าไทจินกับเข่าอ่อนระทวยคุกเข่าลงกับพื้นหมิงเหล่าไทจินจับจ้องมองมันอย่างเย็นชากล่าวว่าเงินอันน้อยนิดเจ้าเข้าใจว่าเราไม่ทราบว่าหลายปีนี้พวกเจ้าตักตวงผลประโยชน์ไปมากน้อยเท่าใดชีจิวพี่ชายภรรยาพวกเจ้าล้วนกลายเป็นเศรษฐีเมืองซูโจก่อนนี้เราแจ้งเป็นไม่เห็นเพราะว่าพวกเจ้าจะอย่างไรเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลหมิงตามกฎของบรรพชนก็ห้ามมิให้พวกเจ้ารับช่วงดูแลการค้าอย่างนั้นตักตวงก็ตักตวงไปแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรล้วนคุกเข่าลงรับฟังวาจาคำพูดพอกล่าวทุกผู้คนรวมทั้งหมิงชิงตาต่างพากันคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าเก้าอี้ไท่สื่อทั้งสองตัวซุ้มเสียงของหมิงเหล่าไท่จินคล้ายแม่เบี้ยอสรพิษข่มขวัญผู้คนจนสั่นระลิกกล่าวว่าหากต้นไม้ใหญ่โค่นล้มพวกเจ้าเหล่าวานอนยังคงอยู่สุขสบายหรือเราขอบอกตรงๆการประมูลในวันพรุ่งนี้หากประมูลไม่ได้ตระกูลหมิงเราต่อให้ยืนหยัดอีกหลายปีสุดท้ายก็ต้องพังคืนลงมาตอนนี้ได้แต่ลุกคืบไม่อาจล่าถอยในช่วงเวลาเช่นนี้พวกเจ้าอย่าคิดหมายซุกซ่อนเงินไว้อีไหนๆมองดูบุตรชายที่คุกเข่ารานตึกด้วยความเจ็บปวดใจหันไปปลอบโยนว่าเจียเจียอย่าได้มีโทสะพวกมันทราบว่าสมควรทำอย่างไรเราต้าแหย่ตระกูลหมิงที่ลานตึกต่างก็โขกศีรษะกล่าวเป็นเสียงเดียวว่ายอมรับผิดหมิงเหลาไทจินกล่าวว่ายอมรับผิดก็ดีนางเอนร่างพิงกับพนักเก้าอี้เปลือกตาคล้ายดับลงกล่าวว่าอีกสักครู่พวกเจ้าล้วนกลับไปไม่ว่าใช้วิธีใดให้ส่งเงินมาที่ห้องบัญชีก่อนฟ้าสางครอบครัวละยี่สิบหมื่นตำลึงเหล่าริ้วอันดับหกสิบห้าหมื่นตำลึงหมิงเอ้อแหย่หมิงซือแหย่กับหมิงอู่แหย่พอฟังก็เจ็บปวดใจแต่ไม่มีความเห็นใดหากทว่าหมิงซันแหย่ไม่ยินยอมเงยหน้าขึ้นกล่าวว่าท่านแม่เหตุใดเหล่าริ้วเพียงส่งมอบสิบห้าหมื่นตำลึงหมิงเหล่าไทจินถลึงตาใส่มันกล่าวว่าเหล่าริ้วอายุน้อยที่สุดสองปีนี้คบหากับแม่ทัพเซียวเป่ยชมชอบปั้มเหวี่ยงใช้จ่ายเงินมากกว่าเจ้าเป็นเกอเกอพี่ชายใหญ่ต้องคิดเล็กคิดน้อยกับมันหมิงซันแหย่กล่าวอย่างไม่ยินยอมว่าหรือว่ายามปกติเราไม่ได้ใช้เงินซึ่งความจริงไม่ว่าผู้ใดล้วนทราบว่านี่เป็นหมิงเหล่าไทจินรักถนอมบุตรชายคนเล็กซึ่งถือกำเนิดจากนางแต่คำพูดนี้ไม่ว่าผู้ใดสามารถกล่าวได้มีเพียงหมิงซันแหย่กล่าวไม่ได้เนื่องเพราะหมิงซันแหย่เป็นบุตรของอีไหนไหนอีไหนไหนเห็นผิดท่าจึงปลายตาบอกใบ้ต่อหมิงซันแหย่แต่ระหว่างนี้หมิงซันแหย่การเงินตึงตัวไม่ยอมก้มหัวให้หมิงเหล่าไทจินเดือดดาลเป็นการใหญ่ด่าทอว่าเจ้ารู้จักแต่ร้างผ่านเงินที่หอนางโรมทั้งยังซื้อตัวนางคณิกากลับบ้านถือว่าใช้จ่ายเงินอย่างมีเหตุผลหรือจากชะตากรรมของเซี่ยซีเฟยสองแม่ลูกดูออกว่า เหล่าไทจินท่านผู้หญิงอายุสูงนางนี้ตั้งข้อรังเกียจต่อความรักชอบของบุรุษเพศเป็นพิเศษหมิงซันแหย่ยังร้องถามว่าอย่างนั้นพี่ใหญ่เล่าหมิงชิงตาคุกเข่าบนพื้นยิ้มพลางกล่าวว่าเราเป็นพี่ใหญ่ย่อมต้องลงแรงมากกว่าเรารับปากมอบเงินให้ห้าสิบหมื่นตำลึงเมื่อเห็นพี่ใหญ่กล่าวเช่นนี้พี่น้องทั้งหลายไม่สะดวกกับการกล่าวกระไรการชุมนุมของเหล่าแย่ตระกูลหมิงจึงสลายตัวพี่น้องทั้งหลายรีบออกจากสวนอุทยานไปรวบรวมเงินถึงแม้ว่าพวกมันเก็บเงินส่วนตัวไว้ไม่น้อยแต่เวลาชั่วข้ามคืนคิดรวบรวมเงินที่หมิงเหล่าไทจินกำหนดไว้อย่างยากลำบากไม่น้อยหมิงซันแหย่ทางหนึ่งติดต่อพี่น้องทั้งหลายออกไปทางหนึ่งร่ำร้องบอกว่าไม่มีเงินหวังว่าพี่น้องทั้งหลายให้ความช่วยเหลือแต่ตอนนี้ทั้งหมดยังเอาตัวไม่รอดบวกกับหมิงเหล่าไทจินยื่นคำขาดไว้ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สนใจมันยามนี้อีไหนๆกับห้องของตัวเองไปแล้วตัวตึกของหมิงเหล่าไทจินคงเหลือแต่สายของบ้านใหญ่หมิงชิงตาขมวดคิ้วกล่าวว่าหมากของใต้เท้าผู้แทนพระองค์ตานี้กระทันหันเกินไปไม่ได้ให้พวกเราปรับตัวแต่อย่างไรหมิงเหล่าไทจินกวาดมองบุตรชายแวบหนึ่งทอดถอนใจกล่าวว่าวันนี้ในตึกประมูลเจ้ามีปฏิกิริยาไม่เลวอย่างน้อยช่วงชิงเวลาหนึ่งคืนมาได้หมิงชิงตาฝืนยิ้มพลางสั่นศีรษะกล่าวว่าเวลาหนึ่งคืนสั้นเกินไปมิหนำซ้ำดูจากการลงมือของเจียซีเฟยในวันนี้เก่งว่ายังมีกำลังหลงเหลือการประมูลในวันพรุ่งนี้มีความเสี่ยงสูงต่อให้รวบรวมเงินจากพี่น้องทั้งหลายได้ก็เพิ่มขึ้นมาร้อยกว่าหมื่นตำลึงเก่งว่ายังไม่พอหมิงเหล่าไทจินที่ด้านข้างรับฟังจนอ้าปากตาค้างกล่าวว่าท่านพ่อการประมูลสินค้าแปดรายการที่ผ่านการประมูลหากวางมัดจำเป็นเงินสี่ส่วนสมควรอยู่ในราวห้าร้อยหมื่นตำลึงปีนี้พวกเราเพิ่มเงินลงไปอีกสองส่วนบวกกับระดมเงินจากสู่ฝูท่านอาทั้งหลายอีกร้อยหมื่นตำลึงยังไม่เพียงพอหรือหมิงชิงตาฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าปัญหาอยู่ที่ใต้เท้าผู้แทนพระองค์ทราบว่าพวกเราต้องการประมูลสินค้าทั้งแปดรายการเสียซี่เฟยสามารถเสนอราคาวุ่นวายมิหนำซ้ำพวกมันเป็นฝ่ายผลิตเองต้องไม่ขาดทุนแน่นอนหมิงชิงตาเป็นคนชาญฉลาดไม่ถามว่าเหตุใดตระกูลหมิงต้องประมูลสินค้าหลายรายการนี้ถึงแม้ไม่เอ่ยถึงปัญหาของภาพการเพียงนครตงอีก็ต้องให้พวกตนประมูลสินค้าทั้งแปดรายการไม่เช่นนั้นนครตงอีต้องจ่ายค่าตอบแทนในการจัดส่งสินค้าจากท้องพระคลังเพิ่มอีกปีละหลายร้อยหมื่นตำลึงหมิงเหล่าไทจินซึ่งเงียบงันไปชั่วขณะจึงถามว่าทางด้านร้านค้าเงินสันติสุขมีข่าวอันใด หมิงชิงตากล่าวว่าพวกมันก็ไม่นึกถึงว่าจะเกิดเหตุเช่นนี้จึงตะเตรียมไม่พอเงินของเซียซี่เฟยล้วนเบิกจากร้านค้าเงินสันติสุขตอนนี้พวกมันได้แต่ออกตั๋วสัญญาให้แก่พวกเราไม่สามารถจ่ายตั๋วเงินให้ขณะที่วันพรุ่งนี้พวกเราต้องการตั๋วเงินที่ขึ้นเงินได้ท่านก็ทราบว่าพวกมันก็มีข้อกิ่งเกงก่อนหน้านี้ผู้จัดการของพวกมันแจ้งว่าสามารถจัดสรรเงินให้กับเราอย่างมาก สามสิบหมื่นตำลึงหมิงเหล่าไต้จินทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดร้านค้าเงินเมื่อออกตั๋วเงินก็ต้องขึ้นเงินได้เชียซีเฟยเบิกตั๋วเงินจากร้านค้าเงินเป็นจำนวนมากไม่กล้าออกตั๋วเงินอีกเรื่องเพราะร้านค้าเงินต้องมีเงินสดพอที่จะจ่ายให้เรื่องนี้เกี่ยวพันถึงชื่อเสียงของร้านเงินจำต้องรักษาไว้แน่นอนความสัมพันธ์ระหว่างนครตงอีกับตระกูลหมิงหากมิใช่สถานการณ์ตึงเครียดร้านค้าเงินสันติสุขสามารถจ่ายตั๋วสัญญาใช้เงินให้แต่ว่ามีความเสี่ยงสูงหากว่าร่วงเกินฟั่นเสียนกิจการขนถ่ายของท้องพระคลังสามารถนำตั๋วเงินของเชียซีเฟยกับตั๋วเงินที่ตระกูลหมิงวางมัดจำไว้ไปเบิกเงินจากร้านค้าเงินนี่เป็นจำนวนเงินที่มากมายต่อให้ร้านค้าเงินสันติสุขเป็นเซียนวิเศษในเวลาอันสั้นก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายเงินมาถึงเมืองซูโจวเมื่อเป็นเช่นนี้จะถึงการอวสานของร้านค้าเงินสันติสุขแล้วถึงแม้ว่าร้านค้าเงินสันติสุขมีความเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจของประเทศต่างๆโดยทั่วไปแล้วไม่ว่าราชสำนักใดกระทำเรื่องเช่นนี้แต่ผู้ดำเนินการประมูลของท้องพระคลังครั้งนี้เป็นฟ้านเสียนคนผู้นี้ยามลงมือดุดันอำมหิตร้านค้าเงินสันติสุขต้องไม่กล้าเสี่ยงอันตรายเช่นนี้ภายในตึกเงียบงันราวความตายบุคคลของตระกูลหมิงทั้งสามรุ่นใจขมึงตึงเครียดขึ้นมาหรือว่าจะเบิ่งตาดูหมิงซีเศร้านายน้อยที่เจ็ดแซ่หมิงแย่งชิงการประมูลของตระกูลหมิงไปหากว่าสูญเสียสิทธิ์ในการจำหน่ายสินค้าของตระกูลหมิงตระกูลหมิงมิเพียงสูญเสียตำแหน่งเศรษฐีอันดับหนึ่งของแดนเจียนหนันทั้งอาจถูกผู้คนเชือดทิ้งความจริงอันน่ากลัวนี้ทำให้หมิงเหล่าไทจินขมวดคิ้วแนบแน่นกว่าเดิมนางพันนึกถึงชื่อหนึ่งขึ้นมากล่าวว่าระหว่างนี้ร้านค้าเงินเชิงพาณิชย์ยังส่งคนมาอีกหรือไม่หมิงหลันสือตอบคำถามข้อนี้ว่าพวกมันทราบว่าพวกเราเป็นลูกค้ารายใหญ่ของร้านค้าเงินสันติสุขหลังจากอย่างเชิงดูอยู่หลายครั้งทราบว่าฉุดดึงพวกเราไปไม่สำเร็จจึงล่าถอยกลับไปหมิงเหล่าไทจินจึงผงกศีรษะกล่าวว่าดูท่าไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดคิดไว้เนื่องเพราะตาประทับที่ใช้เบิกเงินจากร้านค้าเงินสันติสุขอยู่ในมือหมิงเหล่าไทจินหมิงชิงตาจึงเสนอให้ติดต่อกับร้านค้าเงินเชิงพาณิชย์อีกแห่งหนึ่งยามนี้ฟังดูน้ำเสียงของมารดาคล้ายผ่อนคลายในใจจึงรอบยินดีเปลือกนอกกล่าวเสียงราบเรียบว่านี่ควรแก่การไว้วางใจ หากว่ามีปัญหาสามารถขอความช่วยเหลือได้หมิงเหล่าไทจินขมวดคิ้วคล้ายนึกถึงปัญหาอันใดเนิ่นนานให้หลังจึงกล่าวส่งคนไปยังร้านค้าเงินสันติสุขไม่หมิงหลันสือไปด้วยตัวเองดูว่าคืนนี้พวกมันสามารถออกตั๋วเงินได้มากน้อยเท่าใดหมิงชิงตารับคำจากนั้นถามว่าทางด้านเซี่ยซีเฟยจะจัดการอย่างไรหมิงเหล่าไทจินหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่าเราไม่รู้จักคนผู้นี้เจ้าก็ไม่รู้จักตระกูลหมิงเราล้วนไม่รู้จักอย่างนั้นใหญ่ต้องจัดการเจ้าไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่าให้ใต้เท้าผู้แทนพระองค์ใช้เป็นข้ออ้างได้ตอนนี้ใต้เท้าผู้แทนพระองค์หวังให้พวกเรามีปฏิกิริยาที่รุนแรงพวกเรายิ่งต้องสงบเยือกเย็นหมิงชิงตาประสานมือคารวะจนจรดพื้นทอดถอนใจกล่าวว่าท่านแม่หลักแหลมยิ่งหมิงชิงตาต้องเตรียมการประมูลวันพรุ่งนี้ทั้งต้องไปที่ห้องบัญชีจับตาดูพี่น้องทั้งหลายส่วนหมิงหลันสือก็ต้องเข้าเมืองไปยังร้านค้าเงินพาณิชย์ฝั่งว่านครตงอีอยู่เบื้องหลังจึงไม่รั้งอยู่สืบต่อแสดงความเคารพแล้วร่าถอยไปหมิงเหล่าไทจินมองดูบุตรชายหลานชายออกจากตัวตึกแววตาอันดุร้ายกลับเป็นเหนื่อยล้ายกนิ้วก้อยขึ้นอย่างอ่อนแรงเคาะใส่ที่เท้าแขนของเก้าอี้หญิงรับใช้ประจำตัวยื่นหน้ามาถึงมุมปากของสตรีชราหมิงเหล่าไทจินหลับตาลงยกนิ้วนางค้างไว้เนิ่นนานยังไม่เคาะลงและไม่เอ่ยปากคล้ายกำลังชั่งน้ำหนักอันใดเซียวซีอันดับเจ็ดยามนี้ในดวงตาที่ปิดลงของมิงเหล่าไทจินคล้ายปรากฏภาพสีดำมืดผุดขึ้นในภาพปรากฏสตรีที่ยั่วยวนกวนราคะนางหนึ่งอยู่ใต้ร่างของบุรุษที่คุ้นเคยผู้หนึ่งเสนอสนองให้อย่างเต็มที่จากนั้นภาพแปรเปลี่ยนไปสตรีนางนั้นคลอดทารกชายคนหนึ่งนางอุ้มทารกแรกเกิดอวดโอ่ไปทั่วสวนอุทยานหมิงส่งเสียงหัวเราะดังสดใสดุจระฆังเงินดังกังวานถึงยอดเมฆหมิงเหล่าไทจินพันลืมตาขึ้นดวงตาทอแววยะเยียบเย็นชานิ้วนางสั่นละลิกขึ้นมางอลงเล็กน้อยพริบตานั้นนางนึกถึงเรื่องในอดีตมากหลายยกตัวอย่างเช่นไม้พองหวดลงบนร่างสตรีนางนั้นจนบุปผาโลหิตเบ่งบานสตรีนางนั้นถูกตัวเองจับโยนลงก้นบ่อวันนั้นก็เกิดหิมะผิวโปยพัดผิวถึงท้องฟ้าซากศพของสตรีนางนั้นคงกลับกลายเป็นโครงกระดูกปรากฏมุสิกัดแทะกระดูกบังเกิดเป็นเสียงดังระคายหูไม่มีวันส่งเสียงหัวเราะดังสดใสดุจระฆังเงินอีกเฒ่าชรานั้นหลังจากตายแล้วบ้านนี้ตนเองเป็นใหญ่แต่ผู้เดียวสตรีนางนั้นตายแล้วแต่ทารกที่ถือกำเนิดจากนางนางนั้นไม่อาจฆ่าทิ้งจะอย่างไรเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลหมิงดีที่ชิงตาหักใจอำมหิตใช้แส้โบยตีมันทุกวันจวบจนเด็กชายนั้นทนรับความเจ็บปวดไม่ได้รุ่งเช้าวันหนึ่งจึงหนีออกจากสวนอุทยานหมิง อาจบางทีเด็กชายนั้นไม่มีวันล่วงรู้ว่าตอนนั้นตนเองยืนอยู่หลังประตูจับตาดูมันอย่างเย็นชาอาจบางทีเด็กชายนั้นไม่มีวันล่วงรู้ว่าตัวเองตัดเตรียมนักฆ่าไว้รออยู่นอกสวนอุทยานหมิงเตรียมส่งมันลงบ่อแห้งขอดให้มันอยู่ร่วมกับผู้เป็นมารดาแต่ว่าเด็กชายนั้นจะไหนไม่ตายดวงตาหมิงเหล่าไทจินทอแววโกรธแค้นเคาะนิ้วก้อยข้างนั้นลงบนที่เท้าแขนของเก้าอี้ขณะเดียวกันเผยริมฝีปากที่แห้งแล้งกระซิบบอกต่อหญิงรับใช้คนสนิทว่าเชิญโจเซียนเซิงท่านผู้แซ่โจมาขณะที่หมิงเหล่าไทจินตกลงใจบุตรชายกับหลานชายของมันเดินเคียงคู่กันหมิงหลันสือมองดูบิดาด้วยความเลื่อมใสกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าคาดว่าไหนๆท่านย่าต้องลงมือต่อตัวบัดซบนั้นแน่นอนหมิงชิงตายิ้มอย่างอ่อนโยนกล่าวว่าตัวบัดซบอันใดนั่นเป็นชีสูอาที่เจ็ดของเจ้าถึงแม้ว่าตอนนี้เป็นศัตรูของพวกเราแต่ถึงอย่างไรเป็นชีสูของเจ้าหมิงหลันสือยิ้มเย้ยหยันพันขมวดคิ้วกล่าวว่าเมื่อฆ่าชีสูถึงแม้ว่าเรื่องราวมีข้อยุติแต่ว่าทางด้านใต้เท้าผู้แทนพระองค์จะมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อให้ชมรมจินซานมีกลุ่มกำลังมากกว่านี้ยังไม่อาจก่อกบฏได้หมิงชิงตาทอดถอนใจกล่าวว่าไหนๆเจ้าชราแล้วเรื่องนี้นางดำเนินการผิดพลาดตั้งแต่ต้นหมิงหลันสือสั่นศีรษะคาหนึ่งหมิงชิงตายิ้มพลางกล่าวว่าแต่ว่าความผิดพลาดของนางไม่ได้หมายถึงความผิดพลาดของตระกูลหมิงหากว่าครั้งนี้ชีสูของเจ้าไม่มุ่งเอาชนะคะคานก็ไม่แน่ว่าเป็นเรื่องร้ายทั้งหมดเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเรามีความคิดอ่านเองประมุขตระกูลหมิงในนามผู้นี้แค่นหัวร่อในใจปล่อยให้ชมรมจินซานที่ตนเองไม่สามารถควบคุมได้เข่นฆ่ากับสำนักตรวจสอบเถอะมันที่เจ้าอุบายความคิดย่อมมีวิธีเก็บกู้สถานการณ์เองหมิงหลันสือยิ้มเย้ยหยันกล่าวว่าครั้งนี้ลิ่วสูอาที่หกได้เปรียบกว่าผู้อื่นหมิงชิงตาตบไหล่บุตรชายอธิบายว่าผู้ชราย่อมโปรดปรานบุตรคนเล็กแน่นอนต้องเป็นบุตรที่ถือกำเนิดจากนางขณะที่ตระกูลหมิงวุ่นวายราวข้าวต้มที่เดือดพล่านหมิงชิงเหิงที่เป็นบุตรคนเล็กของตระกูลหมิงตอนนี้เป็นประมุขไพ่น้ำแดนเจียนหนันเชียซีเฟยทั้งยังรับตำแหน่งเจียนสื่อฝ่ายตรวจการเส้นทางเจียนหนันสังกัดตึกที่สี่สำนักตรวจสอบยืนอยู่บนชั้นสุดของเหลาเจียนหนันเจียในเมืองซูโจมันยืนเกาะเราลูกกงทอดตามองนอกเมืองที่ห่างไปที่นั้นเคยเป็นบ้านของมันแต่ว่ามันไม่ได้กลับไปเป็นเวลานานสวนอุทยานหมิงนั่นเองการนัดชุมนุมของพ่อค้าแดนเจียนหนันยุติลงแล้วถึงแม้ว่าทั้งหมดไม่มีวิธีการอย่างเป็นรูปธรรมแต่ดูจากแววตาที่ระโมบของตระกูลสงแดนหลิงหลันกับตระกูลชุยแห่งเฉียวโจเชียซีเฟยทราบว่าแผนของใต้เท้าบังเกิดผลวันพรุ่งนี้ตระกูลหมิงไม่เพียงเผชิญการรุกจากตนเองอย่างซึ่งหน้าทั้งยังเผชิญการกุ้มรุมที่ตระกูลสงกับตระกูลซุนที่จับมือกันพ่อค้าต้องรับประทานเนื้อหากหิวโหยจนลนลานจึงไม่สนใจว่าเป็นเนื้อของตระกูลใด เจียซีเฟยหยีตารงสวนอุทยานหมิงอยู่ห่างไกลเกินไปถึงแม้ว่ายืนอยู่ชั้นบนสุดของเหล่าเจียนหนันเจียยังไม่เห็นแสงไฟของที่นั้นนับตั้งแต่มันโชคดีที่รอดตายวันนี้เป็นวันที่ย่ามใจที่สุดในที่สุดมันสามารถประกาศชื่อหมิงซิงเหิงต่อหน้าผู้คนอย่างเต็มภาคภูมิหากว่าเปรียบเทียบกับความสมใจที่ทุ่มเงินใส่ผู้คนการหลุดพ้นจากฐานะชาวยุทธจักรสามารถยืนอยู่บนเวทีของรัฐชิ่งเรื่องเหล่านี้ไม่นับว่าเป็นอย่างไรขอเพียงสามารถประกาศชื่อจริงของตนเองเท่ากับตบหน้าสตรีชราที่ชั่วร้ายของตระกูลหมิงนั้นชาติใหญ่ความสมใจของการแก้แค้นกับบทบังทุกสิ่งเจียซีเฟยนึกขอบคุณฟ้านเสียนอย่างสูงแม้แต่เรื่องที่คืนนี้ฟ้านเสียนส่งมือกระบี่มาเจ็ดคนมันก็ไม่ขุ่นข้องหมองใจแต่อย่างไรมันจมอยู่กับความรู้สึกที่สาแก่ใจทำให้ผู้เหี้ยมหาญชาวยุทธจักรผู้นี้ไม่ทันสังเกตว่าบนถนนฝั่งตรงข้ามปรากฏบุคคลประหลาดขึ้นหลายคน